Reuters ธนาคารกลางจาไมกาเตรียมออกเหรียญ CBDC ชุดแรกเร็วๆนี้ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาธนาคารกลางแห่งประเทศจาไมกา BOJ ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการ โดยการสาธิตกระบวนการสร้างสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง CBDC ชุดแรกของประเทศ โดยการออกเงินดอลลาร์จาเมกา JMD เวอร์ชันดิจิทัลเกิดจากการมีส่วนร่วมของไนเจล คลาเก้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของจาเมกา ริชาร์ด ไบผู้ว่าการธนาคารกลางจาไมกาและกลุ่มผู้บริหารระดับสูงของ BOJ รวมถึงทีมผู้บริหารจากบริษัทเทคโนโลยี eCurrency Mint ตามประกาศ BOJ กำลังวางแผนที่จะออก JMD มูลค่า 1.47 ล้านดอลลาร์ในรูปแบบของ CBDC ให้กับสถาบันรับฝากเงินและผู้ให้บริการชำระเงินที่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทดสอบนำร่องสำหรับสกุลเงินดิจิทัลที่จะสิ้นสุดในเดือนธันวาคมรัฐมนตรีคลาเก้ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลจาไมกาได้เห็นความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของการพัฒนาโครงการสกุลเงินดิจิทัลของประเทศ โดยเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของสกุลเงินดิจิทัลสำหรับการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศและเขายังเปิดเผยว่าฝ่ายนิติบัญญัติในประเทศกำลังทำงานด้านกฎหมายเพื่อสร้างพื้นฐานทางกฎหมายให้กับ CBDC ของจาไมกาภายในสิ้นปี 2021 บายผู้ว่าการธนาคารกลางจาไมการะบุถึงการปรับใช้ CBDC ในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำให้แน่ใจว่ามีการเข้าถึงและการยอมรับที่แพร่หลายขึ้น โดยการกระจาย CBDC ไปสู่ผู้ใช้งานการประกาศดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า CBDC ของจาไมกามีจุดมุ่งหมายในการสร้างประโยชน์มากมายให้กับผู้ใช้งานอย่างเช่นการที่ผู้ใช้สามารถเข้าถึงวิธีการชำระเงินที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัย สำหรับสถาบันรับฝากเงินและ BOJ เอง CBDC ได้นำเสนอโอกาสในการปรับปรุงกระบวนการและต้นทุนในการจัดการเงินสดธนาคารกลางกล่าวเสริมการพัฒนาล่าสุดสอดคล้องกับแผนการ CBDC ของ BOJ ที่ผู้ว่าการไบได้ประกาศเปิดตัวว่าจะมีกำหนดการในเดือนสิงหาคมข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางหลายๆประเทศที่เริ่มมีโครงการทดสอบนำร่อง CBDC ในระดับชาติโดยประเทศเวเนซุเอลาวางแผนที่จะเปิดตัว CBDC ในเดือนตุลาคมและเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจอร์จ ยังเกอร์นักยุทธศาสตร์ของ JPM Morgan ได้วิเคราะห์ว่า CBDC สำหรับการทำธุรกรรมรายย่อยของภาคธุรกิจและประชาชน retail CBDC จะมีส่วนทำลายธนาคารพาณิชย์ กดอ่านข่าวธนาคารกลางจาไมกาเตรียมออกเหรียญ CBDC ชุดแรกเร็วๆนี้ต่อที่ Siamblockchain